No husband.
และ
<laughs> They want to be wife, no husband. <laughs> Hi, hi, hey everyone.
The kissing bro.
<laughs> Just kidding, just kidding.
Team Tatchanon
Sweet love yourself. Thank you, thank you. ที่บอกให้พี่ ผมจะเค็งเค็งอะไรคือเค็งเค็งอ่ะแม่น
Thank you
Good night, sweet dreams.
ทีม
Take care, guys.
เลว
Love you, love you, love you too.
Thank you เป็นแฟนเป็นแฟนสลิติ้ง
Thank you for this day. Your trio is so funny and cute. Thank you, thank you so much. Paula Pika. Let's start ten marry me. <laughs> Let's start ten marry me. คุณช่วยทักทายเป็นแฟนชาวฟิลิปปินส์หน่อย Hola
Hola.
ฟิลิปปินส์ต้องใช้ Hola ไหม ใช่ไหม
ลา
เอ่อ
Hello Philippines.
Hello.
สามารถ
Thank you for your support. I love you.
Thank you นอนนอน
อ๋อเค็งเค็งถ้ากับนอนเหรอ Ten marry me is regent <laughs> ตั้งแต่งานฉันจะกลายเป็นตำนานนะ It's good, it's good. I agree with you. Ten marry <laughs> you kiss <laughs> ผมเป็นคนจะแต่งงานกับเทนอย่างเดียวเลยไหม Everyone
Really?
everyone wants marry ten. Marry with ten. Ten wedding is soon. <laughs> คุยอะไรกันทุกวันเลยสวัสดีจ้าหนูฮาว What the time
ใช่ครับ
is your country? ตอนนี้
พี่เจมส์นาริน
almost
พรุ่งนี้
one a m.
เอาพรุ่งนี้ไอเฟรมเฮ้ยพรุ่งนี้พี่เฟรมกับไอไลอันมันไลฟ์กันเนี่ยใช่ไหมสองคนนั้นเห็นลงอยู่ story
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยเพลงอะไร
ใช่
ไลฟ์บ่อยไหม ช่วงนี้เห็นออกงานเยอะเลยนี่
เออช่วงนี้ออกงานแต่พรุ่งนี้มันแบบมันมี อี พี แบบฉากที่เขาร้อนแรง It's so hot ไงเฟรม
อืม อ๋อพรุ่งนี้เขาจะเริ่มจะรู้ความจริงแล้วนี่
ก็
ใช่ครับ
พรุ่งนี้เขาจะเริ่มรู้ความจริงแล้ว
พี่เฟรม ไม่
พี่เทน marry me.
ได้ ไม่ได้
You guys should live on TikTok. Yeah, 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 yeah. เนี่ย <laughs> มีคนมีคนไลฟ์ไม่ได้
โอ้ย
<laughs> มีคนไลฟ์ไม่ได้
อ๋อตับสรุปทบินใครไลฟ์ลงอ๋อพี่นัทเลยครับคนนี้พี่นัทต้อง
โอ้โห
number one เรื่องความรัก
แต่แต่แต่พี่ไลน์นะต้องไปขอขมาหลวงพ่อกัน <laughs> เขาว่าหลวงพ่อแต่หลวงพ่อหลวงพ่อน่าจะไม่ยอม เด็ดเดี่ยวไงเด็ดเดี่ยวแบบสาธุ Do you know Do you know สาธุ I'm I'm เด็ดเดี่ยว It's
Oh
good.
อ่านว่าอะไรพี่
It's like my character เด็ดเดี่ยว
L
Oh my god, just three hour difference from my country. อ่า Fast
เรียนอะ
also.
ไร
Can do you like อะไรย่าอะไรอีกอะไรโรตี
โรตี India India food
India food
India food โรโรตี
โรตีสายไหม
It fell in love with you and your body. เออ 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 สักหน่อยเว้ย ไอเสือ
Oh my
Hello, I'm from Malaysia. Hello everyone.
Selamat datang
วันนี้เราต้องแบบถ่วงเวลาทีมเยอะๆให้มันนอนดึก
บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
<laughs> ลองลองลอง
ครับพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะบ๊ายบายได้ไงทุกคนยังอยากคุยกับทีมอยู่เลย
บ๊ายบายบ๊ายบายแฟนๆ my brother เอ่อ good night
เนี่ยสั่งสั่งมาละเดี๋ยวเจอกัน
my brother
สั่งมาละ
ได้พี่
ครั้งหน้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใช้บ้าง น่าอีกสองวันน่าจะได้พนมมือสวดมนต์ก่อนนอนไปกับเด็ดเดี่ยวนะโมตัสสะ
ได้
<laughs> Have you guys try India food? Daddy Ten marry me please. <laughs> Daddy Ten นะ What do you
อะไร นะ
mean Daddy Ten?
อะไรนะ
Hello แฟนๆ
ให้พี่ ลูน่า
เทนจะไปไหนทุกคนยังอยากคุยกับ
good night บ๊ายบาย
ทีมอยู่เลย
ทีนี้นี้
ทีมจะหนีไปไหน
ไปนอนแล้วพี่ไปนอนแล้วดึกแล้วไปนอนดึกแล้วมันไม่ใช่วิทีมก็จะ sleep นี่พี่เป็นแฟนให้ผมไปนอนแล้วบ๊ายบายเป็นแฟน good night
โอเคโอเคโอเค
good night ที
โอเค
ซี
everyone
แฟนเออเออเออแลน
I will
แดดดีครับแดดดี
แลน
Daddy ten or Mama ten. Mama ten It's not daddy.
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> He's not daddy.
บาย
He isn't daddy. พี่นัท you are
บาย
my type. Thank you, thank you so much. Don't go yet. เนี่ยนะเขาบอกแล้ว don't go yet คือยังไม่อย่าเพิ่งไป Go to sleep this
ไป
พี่
<laughs> จะรีบไปไหน
ไป
ฮะ
ไปแล้ว
จะไปไหนรีบไปไหนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปเนี่ย
ไปมา ไปนอนพี่
ว่า
ไปบายบายแฟน go to sleeping บ๊ายบาย see you next time good night ดีม
มาม่าเทน
ผมไปแล้ว ไปเจอกัน
โอเคโอเค I have to go now everyone. See you next year.
มาน้องเท
see you see
นพูดมามา
tomorrow
น้องเทน
ไม่ร้องเพลงแล้วไม่ร้องเพลงแล้วพี่ไม่ร้องช้าเกินบ๊ายบาย see you next time
รอย ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว
see you
ทำฉันให้เดินลงไปไกลสุดสายตา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Okay, I have to go now. See you next year.
Go สวัสดีทีมบ๊ายบาย See you.
Bye. See you.
See you I sleeping. เดี๋ยว I reply story บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายพี่เจอกัน
Bye ก็ได้ bye bye.
บ๊ายบายพี่กดวางไหนพี่กดวางไหน
กดเลย ถ้ากดมันจะออกหมดทุกคนเลยปะ
ใช่ครับใช่
ใช่ปะ โอเคตามใจเจ้าของห้องเลย เจ้าของห้องก็ตามใจเลย
ครั้งหน้าพี่ต้องมาไลฟ์ก่อนผมแล้วผมจะได้แบบเข้าออกก่อนได้ไงบ๊ายบาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าแบบถ้าแบบออกเร็วก็โทษโทษทีมอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตั้งแต่สี่ทุ่มเลยพรุ่งนี้ผมมาตั้งแต่สี่ทุ่ม
โอ้ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้กับเอ็ดจะไปข้างนอก
เสียใจ เสียใจ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
พี่ยิงไปแล้ว เจอกันพี่
ไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแฟน